สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกนะครับหวยเด็ดจัดไปทุกๆท่านกันเลยนะครับ และแล้วก็ มาถึงแล้วนะครับในวันนี้นะครับ นะครับวันที่สมาชิกทุกๆท่านนะครับ จะโชคดีนะครับจะได้โชคได้ลาภนะครับในงวดของวันที่ 16 กรกฎาคมนะครับยังไงผมก็สรุปไปให้ทั้งหมดแล้วนะครับว่ามีเลขเด่นตัวเด่นตัวไหนนะครับ ในโค้งสุดท้ายใครยังไม่ได้ดูนะครับ น่าจะได้ดูกันหลายท่านแล้วแหละนะครับ ถ้าใครยังไม่ดูนะครับเนาะเดี๋ยวตรงท้ายคลิปนะครับ เดี๋ยวกดเข้าไปดูนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะมีคลิปเด้งขึ้นมานะครับยังไงก็กดเข้าไปดูในโค้งสุดท้ายได้นะครับ ก็ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับสำหรับในโค้งสุดท้ายหรือถ้าใครอยากจะเน้นล่างนะครับ ก็มีโค้งสุดท้ายล่างนะครับ ก็เลือกเอานะครับเลือกเอาตามดวงนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้ล่วงหน้านะครับว่ามันจะออกตัวไหนนะครับ ในแต่ละงวดนะครับ แล้วก็ในคลิปนี้นะครับ ผมจะมา อัปเดตนะครับ ให้ดูว่าเลขไหนนะครับ แต่ละสูตรเลขไหนมาเยอะสุดนะครับ ในงวดที่จะถึงนี้นะครับ เราก็มาดูกันนะครับ เราก็จะมาอัปเดตใน เรื่องนะครับ ในเรื่องที่ผมฝันเนาะนะครับว่ามีอะไรต่อไหมนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่าจะมีเลขตัวไหนนะครับ ว่าจะมีเลขตรงใจหรือเปล่านะครับนะครับ ดีแล้วนะครับเนาะที่เลขผมให้นะครับไม่ตรงกับเลขดังนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ปลอดภัยนะครับ สบายใจนะครับในงวดนี้นะครับเนาะนะครับจะไม่ต้องไปตรงกับเลขดังเลขอันนะครับ ผมว่างวดนี้นะครับน่าจะมาอีกนะครับยังไงถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับยังไงก็ขอให้มาอีกแล้วกันนะครับเนาะขอให้มาอีกนะครับ ใครที่โชคดีแล้วนะครับ ก็อย่าลืมนำเงินที่นะครับที่โชคดีนะครับ ไปทำบุญทำทานนะครับ ช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนมากกว่าเรานะครับ มีเท่าไหร่ก็ช่วยเท่านั้นนะครับ ช่วยมากช่วยน้อยก็ได้บุญหมดนะครับ ผมเชื่อว่าผลบุญนะครับก็จะช่วยให้สมาชิกนะครับ ก็จะได้โชคดีนะครับได้โชคได้ลาภเนาะนะครับผมเชื่อว่าเรื่องแบบนี้นะครับไม่ได้เป็นเรื่องบังเอิญหรอกนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับถูกกำหนดมาแล้วนะครับ ไม่มีความบังเอิญนะครับ บนโลกใบนี้นะครับ ก็ที่เขาบอกเนาะนะครับ เงินถูกหวยนะครับ เงินเทวดานะครับเนาะเอาก็ต้องไปเห็นบุญน้ำนะครับเนาะใครไม่โชคดีในงวดนี้นะครับงวดหน้าก็ต้องรอต่อไปนะครับ ไม่แน่นะครับงวดหน้าท่านอาจจะโชคดีถูกรางวัลใหญ่ก็เป็นได้นะครับยังไงอย่าลืมกดติดตามนะครับอย่าลืมกดติดตามเอาให้ถึงแสน ซับนะครับให้ได้นะครับเนาะนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับ เป็นกำลังใจ ก็เดี๋ยวเอาเรื่องไหนก่อนนะครับเอาเรื่องที่ผมฝันแล้วกันนะครับ เรื่องที่ผมฝันเดี๋ยวมาอัปเดตนะครับ ซึ่ง ไม่ได้เรื่องอะไรเลยนะครับเพิ่งไปถามที่บ้านแล้วนะครับต่างจังหวัดแล้วนะครับก็มันก็ติดโควิดด้วยเนาะก็เลยไม่ได้หาข้อมูลอะไรมาอีกนะครับว่าเพื่อนตายวันไหนอายุเท่าไหร่ นะครับ ก็ไม่ได้เลยทั้งวันเกิดนะครับเอาเป็นว่าเอาตามที่มีนะครับเนาะซึ่งผมก็อ่านคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์แต่ละท่านนะครับว่ามีเลขตัวไหนบ้างนะครับ ก็บางท่านก็บอกว่า เดี๋ยวผมเขียนให้ดูเลยนะครับเนาะบางท่านก็ว่าอาจจะเป็น41นะครับ41 42หรือไม่ก็จะเป็น27นะครับ อายุนะครับเอาเลข0ใส่นะครับก็ผมไปทำบุญแล้วนะครับก็หลังจากนั้นวันหนึ่งก็ไปทำบุญนะครับให้เพื่อนแล้วนะครับส่วนไม่ ผมน่าจะเล่าผิดเนาะไม่ได้โทรมาในโทรศัพท์นะครับโทรมาในแชทนะครับเนาะนะครับโทรมาในแชทเฟซนะครับก็เลยไม่มีเบอร์อะไรเลยนะครับโทรมาในแชทเฟซนะครับไม่ใช่โทรศัพท์เนาะ นะครับ ท่านสมัยเนาะโทรเฟซ นะครับ ก็ มีอะไรอีกนะครับเขามาย้ำเลข0หรือเปล่านะครับนะครับน่าจะ0มาหรือเปล่าในงวดนี้นะครับ หมวกกันน็อกไม่มีเลขนะครับไม่ใช่ คิดเรื่องดีนะครับ ก็จะมีนะครับ สนใจอาจจะมี08เนาะสมาชิกตามผมเขียนตามที่เม้นเข้ามานะครับ0806นะครับ แล้วก็จะมีตัวไหนอีก ก็โอ้คอมเมนต์เยอะนะครับเนาะ05นะครับเนี่ยผมก็จะเขียนตามที่สมาชิกนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามานะครับว่ามีเลขไหนบ้างนะครับ ผมอ่านทุกๆคอมเมนต์นะครับอ่านทุกคอมเมนต์เลยนะครับ เนี่ย06เข้ามาอีกแล้วนะครับ03 06เนาะ ก็แชร์ประสบการณ์นะครับก็ฝันเห็นคนตายมาหา เลขเสี่ยงโชคมี41 41 42น่าจะเป็นทำนายฝันเนาะ ทำบุญใส่บาตรกรวดน้ำนะครับให้เพื่อนก็น่าจะเป็น03 04 03 04อีกแล้วนะครับ03อีกแล้วนะครับ03 04นี่บอกมา 2-3 ท่านแล้วนะครับสมาชิก เป็น94 48 84เพื่อนที่ตายไปแล้ว02 47 นะครับน่าจะเห็นชัดอยู่หรอกเนาะครับเนาะ บ้านเป็น7นะครับ หรือจะเป็น729ถ้ากลับบ้านนะครับกลับบ้านก็คือบ้านเลขที่ผมเนาะก็เป็น89นะครับ98นะครับ ไม่ออกสักทีเลยนะครับ นี่นะครับสมาชิกก็บอกมา0304นะครับ0เยอะนี่ครับ0ให้0มานะครับ ก็ เอาคร่าวๆเนาะเพราะว่า61ก็มีนะครับ คนตาย0 09 050 06 06นะครับ05นะครับ03 04 05 06นะครับสมาชิกจะเบนเข้ามาเยอะเลยนะครับ ก็อาจจะมี08บ้างนะครับพ.ศ.เกิดก็พ.ศ.เดียวกันกับผมนะครับ2532นะครับ อายุถ้าจะ ประมาณนี้ก็32นะครับแล้วก็เสียไปน่าจะ 3-4 ปีที่แล้วนะครับ ถ้าอายุก็เป็น28 29หรือเปล่า27ประมาณนี้นะครับเนาะ ก็นี่แหละครับสมาชิกเม้นเข้ามานะครับถ้าจะเยอะๆหน่อยนะครับก็คือจะเป็นนะครับใน0 03 06 05นี่นะครับ เนี่ย03ก็จะมี04นะครับถ้าจะเยอะลองมาก็จะเป็น14142นะครับ นะครับก็นี่เลยครับที่ ฝันเนาะนะครับ ต่อไปนะครับเราก็จะมาดูนะครับในที่ นะครับแคปทันอยู่หรอกนะครับเนาะน่าหรือเปล่านะครับถ้าไม่ทันก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับบางทีมือเร็วนะครับตีมือลำบากนะตีมือเจ้าของ นะครับมาดูกันนะครับ ว่านี่แหละนะครับตัวไหนมาเยอะนะครับงวดที่แล้วนี่เพราะผมก็เขียนให้อยู่นะครับมันก็ติดมาอยู่นะครับที่มาเยอะเนาะเป็น17หรือเปล่านะครับ17หรือ29นะครับที่ให้มาเยอะงวดที่แล้ว เขียนไว้ไหนก็ผมยังไม่ได้เรียงกระดาษเลยนะครับกระดาษเป็นเยอะครับ เรียงวาง ย้ายอยู่นะครับเป็นเกือบเป็นร้อยแผ่นนะครับกระดาษนะครับยังไม่ได้เรียงเลยนะครับที่สูตรก็เขียน สลับหน้าสลับหลังนะครับเนาะ นี่ครับ สูตรนะครับก็มาดูกันนะครับที่มา เยอะที่สุดนะครับ มาเยอะที่สุดนะครับ ก็จะเป็นนะครับใน อันนี้มา1 2 3 4ตัวนี้นะครับ ตัวนี้มา4สูตรนะครับ เดี๋ยวหาตัวมา4สูตรอีกนะครับ1 1 2 3 4 5 6โอ้นี่ครับ ตัวนี้นะครับ มา6สูตรนะครับ ก็จะเป็นตัวกลับด้วยนะครับ แล้วก็ตัวไหนอีกตัวไหนอีกที่มาเยอะๆศูนย์ละลองดูในศูนย์นะครับ1 2 3 4 4สูตรตัวนี้ด้วยนะครับ เป็นตัวกลับด้วยนะครับผมจะจับมาทั้งเป็นสูตร3ตัวแล้วก็2ตัวนะครับ3ตัวก็จะตัดมาด้วยนะครับก็ได้นี่นะครับ4สูตร1 2 3 4 5 5นะครับอันนี้5ก็อาจจะช้านะครับเนาะ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้าไม่ถูกใจนะครับเนาะ นะครับ มันก็ให้ตรงกันนะครับส่วนมากนะครับสูตร เนาะ นะครับตัวไหนอีกตัวลองตัวที่ดังๆดินะครับ1 2 3 3ตัวเองนะครับเนี่ย ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ให้มา3สูตรเองนะครับเลขดังนี่ ส่วนตัวไหนอีก ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็ดังอยู่1 2 3 4 5นะครับ ตัวนี้นะครับตัวนี้ก็มา5เหมือนกัน นี่นะครับก็เป็นไงบ้างครับถูกใจตัวไหนบ้างนะครับนี่เลยครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น4สูตรเนาะ นี่แหละครับ ก็ เลขมันก็ให้มาคล้ายๆกันนะครับเนาะให้มาคล้ายๆกันนะครับ1 2 3 ตัวนี้ก็มา3เหมือนกัน นี่นะครับ ก็น่าจะเอาประมาณนี้แล้วนะครับเนาะ นะครับเลขที่มาเยอะนะครับก็ เดี๋ยวมันมีอยู่1ตัว1สูตร1สูตร 2 3 4ตัวนี้ด้วย ก็จะเอาคร่าวๆประมาณนี้นะครับเนาะ นะครับในงวด ที่จะถึงนี้นะครับนี่แหละครับ ก็ที่มาเยอะๆนะครับเยอะสุดก็จะเป็นนะครับนะครับก็จะเป็นตัวนี้นะครับนี่เยอะสุดเลยนะครับ มาหลายกว่าบ้านก็เมืองเขานะครับเนาะสูตรนะครับถ้ามาตัวนี้ดิ ยอดเยี่ยมกระเทียมเจียวเลยนะครับเนาะ เกี่ยวอะไรกันกับกระเทียมเจียวนะครับส่วนสูตรลับนี่ให้มา8 6 3 6 7 6 2 6เนาะ นะครับไม่รู้ว่าจะมาอีกหรือเปล่านะครับเนี่ย เพราะว่ามันให้มามัน8คู่เนาะให้มา4คู่เองนะเพราะว่าหลักหน่วย ให้มาซ้ำกัน ไม่ใช่สิหลัก10นะครับให้มาเหมือนกันเนาะทั้ง2สูตรเลยนะครับ ก็ตัวเด่นนะครับตัวเด่นที่ ผมให้ไปนะครับ เด่นบนนี่ก็จะเป็นตัวนี้นะครับเด่นล่างเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้นะครับแถมล่างอีกนะครับก็จะเป็นตัวนี้อีกนะครับเนาะ นะครับเนี่ย ก็หวังว่านะครับขอให้มาในสูตรหลายๆสูตรนี่แหละนะครับ ทั้ง3ตัวเนาะ3ตัวก็ให้มาเหมือนกันอยู่นะครับในงวดนี้ให้มาคล้ายๆกันหลายสูตรเลยนะครับก็หวังว่านะครับจะ โชคดีนะครับหวังว่าจะโชคดีกันทุกคนทุกท่านนะครับเลขดับนะครับเลขดับงวดนี้นะครับอาจจะมีสูตรสักสูตรนะครับที่หลุดก็ได้นะครับไม่ใช่ว่าจะดับไปซะทุกงวดนะครับเนาะ นะครับก็จะมีสูตรที่งวดที่เขาเข้านะครับเขาหลุด ปะปนกันไปนะครับผมใจจริงผมก็อยากให้มันดับมาอีกนะครับแต่ก็หวั่นๆอยู่ นะครับหวั่นๆอยู่ว่า จะดับอีกหรือเปล่านะครับเนาะเนี่ยลืมไป9นี้ เนี่ย ตัวนี้ก็ ติดมาอยู่นะครับ3สูตรอยู่ ทั้ง2ตัวแล้วก็3ตัวไม่สิ4สูตรเลยนะครับตัวนี้ เนี่ยนะครับทั้งตัวตรงแล้วก็ตัวกลับนะครับนะครับเอาประมาณนี้แหละนะครับคุณก็ ซื้อตัวไหนก็ถูกหรอกนะครับถ้าคนจะถูกนะครับก็ลองนำไปพิจารณาดูนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ก็จะเป็น6สูตร ตัวนี้5สูตรนะครับ ส่วนฝั่งนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น4สูตร ตัวนี้ก็5สูตรเหมือนกันเนาะส่วน2ตัวนี้3สูตรนะครับแล้วก็จะมีคร่าวๆย่อยๆนะครับก็จะเป็น2สูตร1สูตรนะครับก็อาจจะดูไม่หมดก็มีบ้างอยู่นะครับที่ผมดูไม่หมดนะครับก็อาจจะมีบ้างอยู่นะครับก็ สูตรปกสลากนะครับ ปกสลากผมกลัวมันออกตัวเดิมนะครับเนาะ กลัวมันออกตัวนี้จริงๆนะครับ ทั้งใน ปกสลากนะครับแล้วก็จะเป็นสูตรคำนวณนะครับทั้งเป็นสูตรเก่าด้วยนะครับ แต่ก็พอแล้วนะครับเนาะนะครับมาเยอะแล้วนะครับก็ขอให้ไปหลักร้อยแล้วกันนะครับตัวนี้นะครับเนาะเนี่ยตัวนี้ให้ไปหลักร้อยแล้วกันนะครับยังไงก็ประมาณนี้นะครับก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับในการติดตามแล้วก็รับชมนะครับในคลิปนี้ก็หวังว่านะครับสมาชิกจะ ได้รับโชคนะครับกันทุกคนทุกท่านนะครับในงวดของวันที่ 16 นะครับกรกฎาคมนะครับถ้างวดนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับถ้างวดนี้ไม่โชคดี งวดหน้าเอาใหม่สู้กันใหม่นะครับมันก็จะมีเข้ามีหลุดปะปนกันไปแต่ถ้าเข้านะครับก็จะ ไอ้นั่นนะครับเนาะก็ขอให้มานะครับเนาะยิ่งช่วงนี้นะครับผมคิดว่านะครับเนี่ย พอได้เป็นนะครับพอได้มีกำลังใจสักหน่อยนะครับในการสู้ชีวิตต่อไปนะครับถ้าโชคดีในงวดของวันที่16นะครับเพราะว่าช่วงนี้นี่ก็นั่นนะครับเนาะเดือดร้อนกันหมดเลยนะครับก็ขอให้สมาชิกทุกท่านนะครับสู้ๆนะครับผมคิดว่า แล้วมันเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปนะครับเนาะแต่ก็ รอหน่อยนะครับเนาะนะครับยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าถ้าในคลิปนี้หากมีวาจาใดเอ่ยไปไม่เหมาะไม่ควรนะครับก็ต้องกราบขอโทษขออภัยด้วยนะครับวันที่16นะครับอย่าโมโหนะครับเนาะคิดดีทำดีนะครับใครจะมาว่าอะไรก็อย่าโมโหนะครับเนาะอย่าไปโกรธเขานะครับเนาะซึ่งมันเป็นวันดีนะครับเนาะวันที่16นี้ยังไงก็ขอให้เฮงปังๆกันอีกนะครับทั้ง2ตัวหรือ3ตัวนะครับถ้า3ตัวมันเยอะไปก็อาจจะ2ตัวก็ได้นะครับเนาะยังไงก็ขอให้ทุกคนทุกท่านโชคดีนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ